ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างข่าวฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเมื่อด้านของยาสมินคู่แฝดไมคอนคาโดโซประเดิมประตูแรกกับทางด้านของทีมชาติบราซิลนะโดยเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยจัสมินคาโดโซคู่แฝดของทางด้านของไมเคิลคาโดโซนะฮะ ประเดิมลงสนามครั้งแรกทีมชาติบราซิล U17 ปีชุดเตรียมจะลุยศึกฟุตบอลโลกหญิงรุ่น U17 ปีปรากฏว่าจัสมินคาโดโซกดสกอร์แรกให้กับทีมชาติบราซิลทันทีในเกมอุ่นเครื่องเตรียมทีมจะลุยบอลโลกในครั้งนี้สำหรับด้านของยาสมินคาโดโซถูกทีมชาติบราซิลเรียกตัวลุยฟุตบอลโลกฐานะนักเตะของสโมสรพระนครทีมในลีกหญิง 2 ของไทยลีกในครั้งนี้ ส่วนไมคอนคาโดโซคู่แฝดเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยก่อนหน้านี้ก็เปิดใจอยากจะเล่นกับทางของทีมชาติไทยเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้กำลังสร้างผลงานยิงประตูอย่างต่อเนื่องกับทางด้านทีมคัดเลือกบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและกำลังลุ้นเซ็นสัญญาหน้าประวัติศาสตร์กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในฐานะนักเตะเยาวชนจากประเทศไทยในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ครอบครัวนี้น่าทึ่งเป็นอย่างมากนะฮะก็ฝากไปให้ถึงมาดามแป้งก็ด้วยกันนะครับผมดึงเขามาร่วมกับทีมชาติไทยให้จงได้ฝากด้วยนะครับก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูไมคอนคาโดโซ มาร่วมเป็นนักเตะทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะทีมยักษ์ใหญ่อินโดนีเซียยื่นข้อเสนอในการคว้าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหลังจากที่ทางด้านของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยประกาศกับทางด้านของคองอันฮานอย FC ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกวีลีกในลีกสูงสุดของเวียดนามและตอนนี้อยู่ในระหว่างการว่างงานจากตำแหน่งกุนซือในขณะนี้ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่าทีมชั้นนำจากทางด้านของลีกอินโดนีเซีย สนใจดึงตัวโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเข้าไปคุมทีมเพื่อจะช่วยยกระดับฟุตบอลในอินโดนีเซียตอนนี้มีการรายงานข่าวว่าโค้ชซิโก้กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเรื่องของอนาคตในเวลานี้อยู่นั่นเองนะ ผมเป็นว่างานนี้หรือว่าทางด้านของโค้ชซิโก้นะฮะจะไปอินโดนีเซียจริงๆหรือเนี่ยต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเกมสำคัญมากเลยนะในครั้งนี้อิชิอิเตรียมจะคุมทีมนัดที่270พาทีมชาติไทยชี้ชะตาคัดบอลโลก 2026 ในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของทางเข้าปีที่ 10 แล้วนะฮะอาชีพโค้ชของทางด้านมาสดาอิชิอิเตรียมที่จะลงทุนนะฮะลงคุมทีมนัดที่ 270 ฐานะกุนซือใหญ่อาชีพนับตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบันในเกมที่พาทีมชาติไทยลงเตะนัดชี้ชะตาล่าตั๋วในการเข้ารอบ 3 คัดบอลโลก 2026 โซนเอเชียเปิดนะฮะ รังฉะสิงคโปร์วันอังคารที่ 11 มิถุนายนนี้ โดยมาซาอิชิอินะครับผมเตรียมที่จะลงคุมทีมในฐานะอาชีพกุนซือใหญ่เป็นเกมที่ 270 อย่างเป็นทางการในครั้งนี้ด้วยการพาทีมชาติไทยลงเตะในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 6 เปิดบ้านพบกันด้านของสิงคโปร์ในวันที่ 11 มิถุนายนนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา 19:30 น.โดยก่อนหน้านี้เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นในวัย 57 ปีเพิ่งพาทัพช้างศึกนะฮะไปเยือนเสมอทีมชาติจีน 1-1 ทำให้สถานการณ์ในการเข้ารอบที่ 3 ยังคงมีลุ้นโดยภาคบังคับต้องชนะแข้งลอดช่องสถานเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปลุ้นให้คู่แข่งก่อนในเวลา 18 นาฬิกาอย่างจีนให้ไปเยือนแพ้เกาหลีใต้ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่หากเสมอหรือบุกชนะเท่ากับว่าไทยตกรอบทันที โดยผู้สื่อข่าวขันอาสาประวัตินะฮะคุมทีมของเซเซอิชิอิโดยเขาเนี่ยเริ่มต้นในการคุมทีมปีแรก 2015 ที่คาชิมะแอตเลอร์สโมสรแกร่งในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นโดยคุมทัพไปทั้งสิ้น 96 นัดจนถึงปี 2017 ก่อนที่จะไปคุมโอมิยะอาดิจาสโมสรระดับเจลีก 2 ในปีเดียวกันจนถึงปี 2019 รวมแล้ว 48 นัดหลังจากนั้นอิชิอิก็ได้ย้ายมาคุมสโมสรบนลีกสูงสุดของเมืองไทยกับสมุทรปราการซิตี้ในปี 2019 จนถึงปี 2021 ลงคุมไปแล้วมากถึง 49 นัดและก็โยกไปคุมบุรีรัมย์ในปี 2021 จนถึงปี 2023 ไปทั้งสิ้น 68 นัดก่อนจะก้าวเข้ามาเป็นโค้ชระดับทีมชาติเป็นครั้งแรกทีมชาติไทยในช่วงปลายปี 2023 จนถึงปัจจุบันลงคุมทีมไปแล้วมากถึง 8 เกมซึ่งรวมทั้งหมดอิชิอิลงคุมทีมไปแล้วมากถึง 269 นัดด้วยกันในครั้งนี้ทั้งนี้ความสำเร็จของมาสตาอิชิอิฐานะกุนซือคนใหญ่พาทีมคว้าแชมป์ไปทั้งหมด 10 ครั้งประกอบไปด้วยสมัยคุมคาชิมะแอตเลอร์ 4 แชมป์เจลีกเอ็มเพอเรอร์คัพรูวันคัพซูเปอร์คัพและก็สมัยคุมบุรีรัมย์ 6 แชมป์ไทยลีกช้างศึก FA คัพและก็ลีกคัพอย่างละ2ครั้งในครั้งนี้สำหรับเกมที่ 270 ฐานะกุนซือใหญ่ของมาสตาอิชิอิเตรียมจะนำทีมชาติไทยเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 6 ในวันอังคารที่ 11 มิถุนายน เวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 ในครั้งนี้นั่นเองนะ ถ้าผมเป็นว่าก็เป็นการพูดถึงประวัติคร่าวๆของอิชิอินะฮะก่อนจะไปเจอกับนัดที่ 270 ในวันอังคารที่ถึงนี้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ อะไรยังไงมาดามแป้งเยี่ยมแคมป์ช้างศึกก่อนจะดวลกับสิงคโปร์ในช่วงวันอังคารนี้โดยการนี้ทางด้านของ นายกสมาคมเดินทางเข้าเยี่ยมขุนพลช้างศึกก่อนที่จะพูดให้กำลังใจในการดวลทัพลอดช่องในวันอังคารนี้ซึ่งงานนี้นวลพันธ์ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางเข้าเยี่ยมทีมชาติไทยทันทีหลังเสร็จสิ้นภารกิจส่วนตัวที่ยุโรปพร้อมกับรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนที่เกมจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป 4 นัดที่ 6 ในครั้งนี้ โดยทางด้านของมาดามแป้งได้เปิดเผยนะว่าช่วงเดินทางไปที่ยุโรปเนี่ยแป้งก็มีโอกาสพูดคุยกับทางด้านของโค้ชอิชิอิรวมถึงน้องๆทุกคนที่อยู่มาตลอดนะและก็ได้ดูเกมที่เราบุกไปเสมอจีน 1-1 ซึ่งแม้ว่าจะเสียดายที่เราไม่ชนะจากโอกาสที่มีอยู่แต่ว่า1แต้มที่ได้ก็สำคัญเป็นอย่างมากและทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าสู้เต็มที่แค่ไหนท่ามกลางบรรยากาศที่กดดันจากแฟนบอลจีนโดยแป้งเองก็เพิ่งจะกลับมาถึงเมืองไทยช่วงเย็นเมื่อวานนี้และอยากจะเข้ามาให้กำลังใจมาเติมพลังใจให้กับน้องๆทุกคนจะเห็นได้ว่าบรรยากาศและก็สปิริตในทีมตอนนี้ดีมากสัมผัสได้ถึงความเชื่อมั่นของทุกคนเลยว่าเราเองนั้นยังมีโอกาสในการเข้ารอบในครั้งนี้และวันนี้มื้อค่ำแป้งก็ถือโอกาสในการเลี้ยงอาหารพิเศษทุกคนหลังซ้อมที่โรงเรียนหวังว่าจะทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขและกินอิ่มหลับสบายนอนเต็มที่ก่อนเกมสำคัญที่คนไทยทุกคนจะรอคอยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับสิงคโปร์ในวันอังคารวันที่อังคารที่ 11 มิถุนายนเวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ช้างศึก Official และก็ไทยรัฐทีวีในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์ทุกคนกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงทีมชาติไทย U17 ปีซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนจะตัดตัวเหลือเพียงแค่ 23 คนแค่นั้นเองนะโดยทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนจะอุ่นเครื่องนะฮะพบชลบุรี FC U18 ปีเพื่อตัดตัวผู้เล่นเหลือเพียงแค่ 23 คนก่อนเตรียมทีมหวดรายการ U16 ปีชิลแชมป์อาเซียน 2024 ที่เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียและวันที่ 21 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคมโดยทัพช้างศึก U17 ปีลงซ้อมครั้งสุดท้ายวันอังคารที่ 9 มิถุนายนเวลา 15:30 น.ณ สนาม ภายในพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ทจังหวัดชลบุรีโดยการซ้อมครั้งนี้จะเน้นไปที่เรื่องคอนเซปต์ของทีมเป็นหลักในการทดสอบนักเตะทั้ง 40 คนที่มาจากการคัดเลือกจากโครงการ FA Thailand Talent ID ส่วนโค้ชรังดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอุปนายกสมาคมก็ได้เดินทางมาร่วมชมการฝึกซ้อมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยทั้งนี้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีจะมีเกมอุ่นเครื่องพบชลบุรี FC U18 ปีในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน และก็จะเป็นการคัดเลือกนักเตะให้เหลือ 23 คนก่อนจะซ้อมอย่างเต็มรูปแบบในการเตรียมทีมทำศึกชิงแชมป์อาเซียนกันต่อไปสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล U16 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย 4 ทีมชาติไทยอยู่ร่วมกับมาเลเซีย ติมอร์เลสเต้ และก็ออสเตรเลีย โดยมีโปรแกรมดังต่อไปนี้ วันที่ 23 มิถุนายน ทีมชาติไทยปะทะทีมชาติออสเตรเลีย เวลา 15 นาฬิกา วันที่ 26 มิถุนายน ติมอร์เลสเต้พบกับทางด้านของทีมชาติไทย เวลา 15 นาฬิกา และวันที่ 19 มิถุนายน ไทยพบกับทางด้านของมาเลเซีย ในเวลา 15 นาฬิกาในครั้งนี้ เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 9 มิถุนายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ